ได้จ้า
ปลาร้าทุกคน
ทีเด็ดเลยนะครับผม
อ้าวนี่ ของดีค่ะ
เจอของงาน
signature ปลาร้าปลากระดี่เป็นตอนๆเลยทุกคน โอ้โห ฉ่ำเวอร์ไป ปึ้ง
กะพีนะครับ
สองกะพีค่ะ
เครื่องแน่นๆเลยนะครับผม
ใช่
ตำป่า
ปลา100 บาทใช่ไหมคะ
อันนี้100 บาทค่ะ
ค่ะ
ราคา
ครับผม ครึ่งครกกันเลยค่ะ100 บาทค่ะเมนูนี้
โอ้โห100 บาท
ของคุณตั๊ก รับตำป่าด้วย อันนั้นใส่จานก่อนนะ
เดี๋ยวบอกเปิดตั้งก่อนเดี๋ยวพี่เตือนอีกที อย่าลืม
กระสอบละ100